ใบไม้สีเขียวทุกใบเนี่ยคือพืชน้ำมันค่ะ ใบไม้สีเขียวทุกใบคือพืชน้ำมัน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีใบไม้สีเขียวอะเจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลกเนี่ย ทำไมเราไม่ได้ทำน้ำมันจากใบพืชสีเขียวทำไมต้องไปขุดจากใต้ดินขึ้นมา ซึ่งมันเป็นการหมักเป็นหมื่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 นปีอะ แล้วเราขุดเอาน้ำหมักหมื่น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 ปีมาเป็น oil แล้วปล่อยให้โลกมันเบาแล้วทำให้โลกร้อนขึ้นอะเราทำทำไม ในเมื่อเราคิดอย่างอื่นได้มากกว่า พระองค์ท่านก็ชี้ไบโอดีเซลเราก็ไปได้แค่ไบโอดีเซลทำไมคุณไม่คิดไบโอเบนซีนอะไรเยอะแยะแต่แปะโป้ง ยังไงมันก็ได้เมทิลเอสเตอร์นั่นก็คือการนำไปสู่ไบโอเบนซีนก็คือพืชสีเขียวทุกตัวยังไงก็ได้เอสเตอร์ เอสเตอร์ก็คือต้นที่มาของเบนซีนทำไมเราจะทำเบนซีนไม่ได้ ในเมื่อการหมักทุกชนิดเนี่ยก็เจอ benzoic acid
อืม
แล้วทำไมเราจะไม่ได้เบนซีนอ่ะ แล้วก็เอาพืชสีเขียวพืชสีน้ำตาล กลุ่มที่มียางสีน้ำตาลเนี่ยก็ไปสกัดเบนซีนสิ ไอกระบวนการสกัดมันก็เผานึ่งต้มเหมือนกัน
อืม
แต่ควันที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ควันพิษ มันไม่ใช่กำมะถันเพราะว่ามันเป็นพืช ที่ยังอายุไม่มาก แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเอาไอ้น้ำมันใต้ดินขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการหมักหมมที่นานมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้กรดตัวสูงๆเข้าไปตัวที่ออกมาก็เป็นโลหะหนัก เป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันก็เป็นพิษกับจมูกเราอะนี่เราทำไมฉลาดได้น้อยขนาดนั้นอะที่จะต้องไปขุดอะไรลึกๆออกมาใช้ เพียงเพื่อ ไปทำตามที่ฝรั่งบอกว่านี่คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมันไม่ใช่ การ refine น้ำมันเนี่ยพืชสีเขียวทุกชนิด refine น้ำมันได้หมดแม้กระทั่งชิ้นไม้เล็กๆมันก็มีน้ำมันของมันอยู่แล้ว ไม่ได้มันไม่ได้ต้องทำอะไรเพิ่มเลยในสเกลของโรงกลั่นน้ำมันเนี่ย คุณไม่ต้องไปขุดหรอกไม่ต้องไปขุดเจาะแท่นทำเป็นวิลิศมาหราไม่จำเป็นเลย พี่ว่ามันเป็นการคิดที่แบบ ดูถูกภูมิปัญญาตัวเองมากกว่า และโดยเฉพาะภูมิปัญญาของคนไทยอ่ะเยอะมากที่คุณจะทำน้ำมันได้ด้วยตนเองอ่ะ
ครับ
แค่ไบโอดีเซลก็แค่เอาสบู่ดำมาหีบปุ๊บก็ได้ดีเซลละ แล้วคุณทำให้มาตรฐานมันสูงขึ้นหน่อยก็คือว่า เอาตัวด่างไปจับ ความเป็นกรดอ่อนของมันออกมา แค่นั้นเอง เอา ฟีนอฟทาลีนไปเช็คว่า มันคือมีด่างอะไรอยู่ในนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็เอาโซดาไฟใส่เข้าไปเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัว error สัก 25% คุณก็ได้น้ำมันไบโอดีเซลชนิดที่ได้มาตรฐานสูงสุด ดีกว่าการไปเอาน้ำมันใต้ดินเนี่ยขึ้นมาใส่รถยนต์อีกอะมันรู้อยู่แล้วอะแต่ทำไมเราไม่ทำดิฉันไม่เข้าใจตรงนี้เลยอะ ไม่เข้าใจจริงๆ ที่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าดิฉันไม่มีความสามารถที่จะไปทำงานในลักษณะ คิดอะไรที่มันพลิกแพลงแล้วก็ทำลายธรรมชาติอะดิฉันไม่ไปด้วยนะ อย่างกัมมันตภาพรังสีเนี่ยที่เราเอามาใช้กับการ ฆ่าเชื้อในเมล็ดพันธุ์ก็ดี หรือหยุดการเจริญเติบโตของพืช หรือหยุดการหายใจของพืช หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราเอามาใช้แล้วกำลังจะเจริญเฟื่องฟูฟุ้งกันไปทั้งโลกใบนี้ก็คือ การใช้กัมมันตภาพรังสีกันในทุกงานกิจกรรมของการเกษตร สุดท้ายมนุษย์ก็ต้องเป็นมะเร็งเร็วที่สุด ถ้าคุณพอใจกับการเป็นโรคมะเร็งที่เรื้อรัง คุณก็ใช้กัมมันตภาพรังสีกันไปเรื่อยๆสิ คุณจะใช้กันทำไม ดิฉันเห็นโฆษณาเรื่องกัมมันตภาพรังสีกับความศรีวิไลเรื่องที่ดิฉันว่าผิดทั้งหมด ผิดอย่างรุนแรงด้วย เพราะคุณก้าวไปสู่ขบวนการทำลายชีวิต หรือหยุดขบวนการ oxidation reduction ของชีวิตอ่ะ มันก็คือหยุดกระบวนการความเป็นธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้นยีนเผ่าพันธุ์มนุษย์มันก็จะผิดไปเรื่อยๆ ก็จะเจ้าอารมณ์ขึ้น อาหารจะย่อยยากขึ้น ทิชชูหรือเนื้อเยื่อของคนเนี่ยก็จะสลับขั้วมากขึ้น ก็เรียกว่า MCTD เป็นโรคที่ วงการแพทย์ต้องเข้าใจคือ Mixed Connective Tissue Disease ก็จะเป็นโรคนี้คือผิวหนังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ก็จะเด็กๆเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นโรคปากเท้าเปื่อย เพราะว่าอาหารมันผ่านกัมมันตภาพรังสีหมด เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณยังรณรงค์เรื่องพวกนี้ เด็กก็จะเป็นโรคปากเท้าเปื่อย เด็กก็จะแท้ง หรือคนที่ตั้งครรภ์อยู่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ย หรือคนที่ไปทำรากฟันเทียมเนี่ย ก็เกิดอาการติดเชื้อเร็ว เกิดอาการเสียชีวิตง่าย เพราะเนื่องจากว่าเนื้อเยื่อภายในร่างกายของเราเนี่ย มันสลับซับซ้อนไปเนื่องจากกัมมันตภาพรังสี นี่คือยุคใหม่ของโรค ร้ายที่เราจะต้องเจอ มันไม่ใช่แค่ปนเปื้อนสารเคมีแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีแล้ว แล้วเราจะอยู่แบบปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีที่เราไม่ได้ต้องการมันเลยอะ เราจะคิดขึ้นมาทำไม แล้วเราจะซื้อมาทำไม ซื้อมาแล้วกากกัมมันตภาพรังสีนั้นนะตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม มีใครรู้มั่ง แล้วกากเนี้ยไปทิ้งที่ไหน กากกัมมันตภาพรังสีทิ้งที่ไหน มีใครตั้งคำถามนี้กับขบวนการกัมมันตภาพรังสีในประเทศไทยมั่ง กากที่เป็นกัมมันตภาพรังสีที่ใช้กับการเอ็กซเรย์ในโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ไหน ตั้งคำถามกันแล้วหรือยัง หรือจะรอให้มันเป็นพิษจนกระทั่งมีโรคร้ายเรื้อรัง หรือมักง่ายต่อการแอบซ่อนไปทิ้งขยะ หรือบริษัทรับกำจัดขยะเหล่านั้นเนี่ยเอาไปทิ้งตรงไหนกับคนที่ด้อยโอกาสไปทิ้งในทุ่งนาไปทิ้งในน้ำ แล้วคุณทั้งคลองไปเลยเนี่ยมีกัมมันตภาพรังสีกระจายอยู่เนี่ย ถามว่าใครจะเป็นคนแก้ปัญหานั้น ใคร มีไหม รู้ไหม หรือว่าจะแอบทำกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันไม่ทราบว่า พวกเราคิดอะไรกันได้อย่างไร ลงมือ ไปซื้อที่ดินไกลๆแล้วก็ไปปลูกบ้านอยู่ไกลๆจากสังคมเมืองนะคะแล้วก็ตัดวงจรของการซื้อสินค้าที่ผ่านกัมมันตภาพรังสีออกซะ ถ้าคุณถึงจะรู้จักชีวิตที่แท้จริง ไม่งั้นคุณก็ไม่รู้ฮะอันนี้ดีค่ะอันนี้สวยค่ะนั่นแหละคุณเจอกัมมันตภาพรังสีโดยสิ้นเชิงเลย แล้วลุ่มน้ำลำคลองคุณก็จะมีเงาๆอะไรเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวคุณก็มีอภินิหารอะไร
ตอนนี้
ประหลาด
ปลิงเต็มเลยครับในคลอง
ๆใช่
เมื่อก่อนไม่เคยมีนะเดี๋ยวนี้ปลิงเต็มนะลงคลองไม่ได้เลยครับ
นั่นน่ะแล้วมันก็จะมีสัตว์ ที่มิวเตตไปเป็นสัตว์ที่ดูดเลือดพวกเรามากขึ้น มันออกมาเป็นหนอนจริงๆมันเป็นแค่หนอนน้ำตัวสีแดงๆค่ะแต่มันมาเจอกัมมันตภาพรังสีมันจะต้อง แปลงกายตัวของมันเองเพื่อที่จะรอดชีวิตจากการไปกินเลือดมากกว่าจากการที่จะไปกินแพลงก์ตอนเพราะมันไม่มีแพลงก์ตอนเกิด เพราะแพลงก์ตอนเล็กๆเล็กๆที่เกิดต่อความเป็นชีวิตที่เป็นวงจรที่ไม่เป็นพิษกับใครเนี่ยมันไม่มีแล้ว มันถูกทำลายไปในน้ำมันก็ต้อง duplicate ตัวของมันเองมาเป็นสิ่งที่ต้องเกาะแล้วก็กินแล้วก็ดูด
นี่มันคือวิวัฒนาการเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นวิวัฒนาการของห่วงโซ่อาหารที่จะเป็นอันตรายขึ้นทุกวัน
Evolution อืม
งูก็จะเป็นพิษมากขึ้น สิงสาราสัตว์ก็จะใจร้อนรุนแรงขึ้น มนุษย์ก็จะเหมือนกันเนี่ยนี่ค่ะ
ก็เหมือนคนเลย
ปองใช่
อือฮึ
แล้วคนก็ไปกินอาหารที่มันปนเปื้อนพวกนี้ทั้งโลหะหนักทั้งกัมมันตภาพรังสีคนก็จะหงุดหงิดง่าย การดูดซึมก็ยาก ผนังกระเพาะอาหารก็จะเกร็ง สมองก็จะเหมือน robot ถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำ หรือถ้าสั่งเรื่องที่ดีก็จะไปทำเรื่องที่ไม่ดีมันจะสลับขั้วหมดเลย แล้ววันนั้นน่ะก็ถึงยุคที่มนุษย์ต้องกินกันเอง เพราะมันไม่มีอะไรจะกิน เพราะกินอะไรมันก็เป็นพิษหมดก็จะกลัวกลัวเสร็จปุ๊บก็ฆ่ากินกันเองในครอบครัวเห็นไหม เป็นพุทธพจน์ไว้นานแล้วนะคะ ไปดูในพระไตรปิฎกว่าถึงหนึ่งวันหนึ่งมนุษย์ก็ถึงยุคนี้แต่ทำไมเมื่อเรารู้ว่าทำไมเราไม่หันหลังให้มันซะล่ะ แล้วทำไมเราไม่หยุดตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาหยุดเราค่ะใครที่รับผิดชอบเรื่องนี้หยุดซะและอย่าหลงประเด็นว่าเอ้ยฉันไปเรียนนิวเคลียร์เท่ คงเท่หรอกค่ะเท่จากการโฆษณาที่เปี่ยมไปด้วยความไม่รู้ เพราะฉะนั้นสื่อสารมวลชนยุคนี้นะคะที่ฉันกราบเรียนตามตรงนะคะว่าถ้าเกิดคุณยังไม่เรียนรู้เรื่องรายละเอียดของการสร้างภาพของมนุษย์เนี่ยคุณจะเป็นเครื่องมือหนึ่งของการปล่อยภาพอันนั้นออกไปฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง แล้วก็ทำร้ายคุณเอง นอกจากคุณจะไม่ได้ประโยชน์แล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นแพะที่รับกรรมโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะกรรมพวกนี้มันหนีไม่พ้นนะคะหนีไม่พ้นตรงไหนเพราะว่าเมื่อวันหนึ่งความจริงมันปรากฏเนี่ยคุณก็จะต้องถูกสาปแช่ง เพราะคนเป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยเพราะสื่อเขาจะพูดคำนี้ เพราะการสาปแช่งเหล่านี้มันเป็นวิญญาณ เป็นวิญญาณธาตุที่แรงแล้วก็มันเป็นความอาฆาตพยาบาทของมนุษย์ที่ลงไปถึงพวกคุณ ไม่มีใครทำกับคุณ <laughs> คุณไม่ต้องกลัวไม่มีใครทำร้ายคุณ แต่เมื่อใดที่คุณสื่อความเป็น อวิชชาความเป็น สิ่งที่ล่อหลอมให้เขาเพื่อจะประโยชน์ของคุณเอง หลอกล่อเพื่อให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดหลอกล่อเพื่อให้ตัวของคุณอยู่ในที่ที่ได้รับการรับรองที่สุดอะมันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นยังไงคุณขึ้นไปคุณก็จะอยู่ไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับคุณ มีปัญญาสร้างตึกอะแต่คุณไม่มีปัญญาดูแลตึกอะ หรือคุณมีปัญญาที่จะ ทำน้ำหมักที่แหละแต่คุณรู้ไม่หมดอะ <laughs> วันหนึ่งน้ำหมักคุณก็จะฆ่าคุณเอง เพราะว่าคุณใช้ผิดคุณใช้ไม่เป็น คุณดูแลสิ่งแวดล้อมไม่เป็นคุณรู้ไม่ครบ เดี๋ยวน้ำหมักคุณก็ดำขึ้นมาเดี๋ยวน้ำหมักคุณก็เหม็นขึ้นมาเหมือนคูคลองหนองบึงแล้วคุณตอบมาได้ไหมว่าตอนนั้นน้ำหมักคุณเป็นอะไร เราเป็นต้นเรื่อง ที่ถูกแล้วเราก็ให้วิชาที่ถูกต้อง แต่พอคุณเอาไปทำกับจากสีน้ำตาลเป็นสีดำ จากสีดำกลายเป็นพิษอย่างเงี้ย โดยที่คุณไม่ได้อยู่ในหลักสูตรที่คุณควรจะรู้เหมือนกันกับคุณเรียนวาดเขียนน่ะ แทนที่คุณจะไปวาดภาพสวยๆวาดดอกไม้ดีๆคุณไปวาดตัวปีศาจหลอกคนทำให้คนกลัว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 วันหนึ่งคนก็ไม่คบกับคุณเรื่องเดียวกัน หาเรื่องเดียวกันเพราะคุณไม่มีตัวปัญญารู้ว่าสิ่งที่คุณทำและคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นประโยชน์ที่สุด เหมือนกับสมาธิแล้วคุณไปเล่นอวิชชาเนี่ยคุณไปเล่นคุณไสยเรื่องเดียวกัน เหมือนกัน คุณเอาจิตที่ดีๆหยิบของที่ดีใส่คน อยู่ๆคุณก็เอาจิตที่มีกำลังไปเอาของไม่ดีมาใส่คนเรื่องเดียวกัน เพราะพระพุทธเจ้าปฏิเสธการเล่นอวิชชาเวทมนต์คาถาแต่คุณก็ท่องมนต์ เพื่อให้สนามแม่เหล็กในร่างกายคุณแข็งแรงเจตนามันคนละที่ กับคุณท่องมนต์คาถาเพื่อไปเอาคาถาที่ไม่ดีมาใส่คนก็ไม่ใช่คุณก็ไม่มีทางอยู่ดีไปได้ในเมื่อคุณรับสิ่งที่ไม่ดีผ่านคุณเพื่อไปให้คนอย่างน้อยคนที่ไม่ดีคนแรกคือตัวคุณ ในเมื่อคุณไปหยิบมูลสัตว์อะมาให้คน วันยังข้ามคืนยังรุ่งมือคุณก็ต้องเหม็น ในเมื่อคุณไปหยิบเอาคุณไสยมาใส่คน วันยังข้ามคืนยังรุ่งชีวิตวิญญาณคุณก็มีแต่คุณไสย ไม่มีทางที่คุณจะไปชำระสิ่งเหล่านี้ออกได้วันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่ที่คุณ แล้วมีมากล้นพ้นจนคุณอยู่ไม่ได้ ไม่ต้องไปถามหาให้ใครมาชะล้างคุณมันล้างไม่ได้ ในเมื่อคุณรับมันได้เต็มเต็มมือแล้วใครจะไปล้างคุณให้ทุกนิ้วเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่จะมาล้างคุณเขาก็ตายไปพร้อมๆคุณ นี่คือวิธีคิดที่ผิด เพราะฉะนั้นเราไม่กลัวค่ะเราไม่กลัวความเป็นอวิชชาของท่านใดเพราะว่าสิ่งที่เราให้มันเป็นวิชาการ ที่ทำให้คุณเป็นชีวิตที่ทำให้คุณรู้คุณของความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นทางนี้เป็นสายตรงอยู่แล้ว ใครจะมาทำอะไรกับดิฉันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เขาจะได้มีโอกาสทำ เพราะเขาจะมีโอกาสทำดิฉันได้ต่อเมื่อเขาอยู่ในที่บริสุทธิ์กว่าดิฉัน อยู่ในที่ดีกว่าดิฉัน เขาถึงจะทำอะไรดิฉันได้ เพราะแค่เขาคิดเขาก็ตายด้วยตัวเองแล้ว <laughs> เขาก็หมกมุ่นกับสิ่งปฏิกูลที่เขาคิด จนเขาหาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้น ดิฉันเชื่อพระพุทธองค์ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ยิ่งใหญ่เท่ากับคำตรัสของพระพุทธองค์ให้อยู่ในที่บริสุทธิ์ให้ได้ คุณเรียนรู้แค่อยู่ในที่บริสุทธิ์ให้เป็นแล้วคุณจะรู้เลยว่า โลกใบนี้มันเป็นโลกที่คุณตายยากมาก ดิฉันเองควรจะไม่มีอายุอยู่แล้วนะคะ ควรจะไปจากโลกใบนี้ตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันรอดมาถึง 55 ปีเนี่ยดิฉันถือว่าโอ้โหกำไรมหาศาลเลย จากการเกิดมาแล้วจะต้องตาย ยังไงก็ต้องตาย ไม่มีสักคำหนึ่งที่พี่ป้าน้าอาที่อยู่ในสายแพทย์บอกว่าดิฉันจะรอด แล้วดิฉันก็ไม่เคยคิดรอดสักวันหนึ่ง คิดตายทุกวัน <laughs> แต่มันก็รอดทุกวัน นะท่านคิดตายให้เป็นก่อนแล้วท่านจะรู้ว่าทางรอด ที่ท่าน อยากเป็นอยากมีอยากอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหน ถ้าท่านคิดตายไม่ได้ ท่านจะคิดรอดได้ยังไง ท่านคิดตายให้ได้ก่อน แล้วท่านจะรู้ว่ารอดมันคืออะไร ท่องไว้เลยค่ะ วันนี้จะตายยังไง <laughs> วันนี้ทำไมมันถึงจะตาย วันนี้ถ้ามันแบบนี้มันน่าจะตายอะไรเงี้ย คิดไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย ถ้าแบบนี้มันจะตาย แบบนี้มันจะเกิด มันก็จะรู้ใช่ไหมคะ แต่พอเราไม่คิดจะตาย เราก็ไม่รู้ว่าที่คิดจะเกิด เฮ้ย ถ้าตายนะ ก็คือเรากินอาหารผิดเวลานะ ตายแน่ๆ เฮ้ย เราไม่กินน้ำมันต้องตายแน่ๆ เราจะถ่ายไม่ออก เฮ้ย ถ้าวันนี้มันจะตาย มันจะตายด้วยหัวใจล้มเหลว เพราะว่า เรากินอาหารเป็นพิษเข้าไปอึดอัดแน่น ถ้ามันจะตายคือเราทำงานจนกระทั่งเราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่กินน้ำ ไม่นอนหัวค่ำ เฮ้ย ไอ้นี่มันตายนี่หว่า เมื่อมันรู้ตายเนี่ย ยังไงมันก็รู้เกิดทันที ใช่ไหม มันก็จะดับเหตุ นี่ถ้าเกิดท่านไม่ท่องตายเนี่ย ถ้าท่านไม่ท่องตาย ท่านท่องเกิดไม่เป็น <laughs> ท่องไม่ได้ <laughs> เพราะมันล็อกอยู่ คือเราหลงไปกับ เอ้ย ยังไงก็ไม่ตาย เอ้ย กินมันดูสิ เอ้ย กินไก่สักตัวนึง เอ้ย กินขาหมูสักนิดนึง โอ้ กลับบ้านตายเลย ท้องอืดแน่นจุก หายใจไม่ออก วิ่งเข้าโรงพยาบาล นั่นแหละตาย ตายจริง <laughs> เอ้ย ไม่เป็นไร อดอาหารอีก 3-4 มื้อก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้ เลือดบีบตก ใส่กระเพาะอาหาร หมอไปเจาะ อุ้ย กระเพาะทะลุ ตายไหม ตาย นั้นสิ่งที่เราสอนก็คือให้รู้ตายทุกวัน รู้ตายทุกชั่วโมง แล้วคุณก็จะรู้รอดทุกวันทุกชั่วโมง เมื่อคุณรู้ตายทุกชั่วโมง คุณก็รู้รอดทุกชั่วโมง เมื่อคุณฝึกที่จะตายทุกชั่วโมง คุณก็จะได้ปัญญาตลอดเวลา นี่ถ้าคุณไม่ฝึกตาย มันจะรอดได้จะใด เพราะฉะนั้นการฝึกตายเนี่ย เป็นหัวใจหลักของมนุษย์ที่ต้องฝึกตาย เพราะเกิดมาแล้วเนี่ยมันตายยาก แล้วมันก็ทรมานตาย แล้วมันก็ข้าม วิถีการตายแบบสงบสุขด้วยนะคะ ไปฝึกซะเร็วๆ